มีคนถามตลอดว่า สอง ชุดนี้ซื้อที่ไหน นี่ไม่ใช่ชุด สอง ชิ้น มันเป็นชุดเสื้อและกระโปรงเย็บต่อกัน ในฝรั่งเศสขายหมดหาซื้อยากแล้ว ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดัง ร่างกายส่วนบนดูหรูหราเป็นพิเศษ เสื้อสเวตเตอร์ดีไซน์เอวสูงแบบเย็บต่อกัน ดูผอมลงสูงขึ้นและสง่างามยิ่งขึ้น สวยงามมาก วัสดุแคชเมียร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อบอุ่นนุ่มนวลและระบายอากาศได้ดี ผิวแพ้ง่ายใส่แล้วไม่คันเลย กระโปรงผ้าไหมเย็บต่อกัน เรียบเนียนและแพรวๆ แฟชั่นชั้นสูงดูอ่อนเยาว์ ซักได้จะไม่ซีดจางหรือเสียรูป น้องสาวขาหนาพุงใหญ่ของมีนะ ดูสวยงามทันทีเมื่อใส่ คลิกลิงก์นี้รับส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์